Bcosmo สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเครื่องช่วยฟังแบบชาร์จ Bluedot รุ่น B H A ศูนย์ สาม BT ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของการได้ยิน หรือผู้ที่มีเส้นประสาทหูเสื่อม รวมไปถึงผู้ที่มีอาการหูตึง ก็สามารถนำมาปรับใช้งานได้เช่นกันค่ะ แต่ถ้าเริ่มรู้สึกได้ยินน้อยลง ฟังไม่ชัด ต้องเปิดเสียงทีวี หรือโทรศัพท์ให้ดังมากยิ่งขึ้น แต่ยังไม่ได้มีอาการหูหนวกแต่อย่างใด รุ่นนี้ก็ถือว่าเหมาะมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูคุณสมบัติของรุ่นนี้กันเลยค่ะ เครื่องช่วยฟังแบบชาร์จ Bluedot รุ่น B H A ศูนย์ สาม BT ปรับระดับเสียงได้ สี่ ระดับ สามารถรับสายโทรศัพท์ ดูหนัง ฟังเพลงได้ และยังรองรับการเชื่อมต่อด้วย Bluetooth ระยะเวลาการใช้งานต่อเนื่องต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ชั่วโมงค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมการใช้งาน มีเสียงแจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่อ่อน ขนาดของตัวเครื่องนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สิบสี่ มิลลิเมตร ความยาวอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ เจ็ด กรัม ต่อไปนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ข้างในกล่องกันเลยค่ะ อะแดปเตอร์ หนึ่ง ชิ้นค่ะ คู่มือการใช้งาน สาย ยู เอส บี ค่ะ กล่องเก็บรักษา พอเปิดออกมาก็จะเจอกับตัวเครื่องช่วยฟังค่ะ รวมไปถึงตัวจุก ห้า ขนาดค่ะ และตัวแปรงทำความสะอาด และทั้งหมดนี้นะคะก็คืออุปกรณ์ข้างในกล่องค่ะ ก่อนการใช้งานนะคะ ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อรับคำแนะนำการใช้งานก่อนนะคะ หากมีอาการอักเสบของหู ต้องงดใช้เครื่องช่วยฟังจนกว่าจะหายดีนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ให้ทุกคนทำการเลื่อนสวิตช์ไปที่ตัว N ได้เลยค่ะ เพื่อทำการเปิดใช้งาน หากต้องการปิดการใช้งานนะคะ ให้เลื่อนตัวสวิตช์ไปที่ตัว O ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทำการสวมใส่ตัวเครื่องช่วยฟังตามนี้ได้เลยค่ะ หากใส่แล้วนะคะ รู้สึกมีอาการเจ็บหรือว่าปวดหูนะคะ ก็แสดงว่าตัวจุกเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่จนเกินไป หรือถ้าหากใส่แล้วนะคะ มีความรู้สึกที่ว่าตัวจุกเนี่ยไม่กระชับหรือว่าหลวมนะคะ หรือรู้สึกว่าได้ยินเสียงหวีดเข้ามา ก็แสดงว่าตัวจุกเนี่ยมีขนาดที่เล็กจนเกินไป ก็ให้ทำการเปลี่ยนจุกใหม่ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการใช้งานด้วย Bluetooth กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้กดที่ตัว Bluetooth เป็นเวลา สาม วิ จะมีเสียงดังปี๊บขึ้นมาค่ะ หรือจนกว่าจะมีไฟน้ำเงินนะคะ กระพริบขึ้นมา หลังจากนั้นให้นำอุปกรณ์นะคะ ที่เชื่อมต่อ Bluetooth ให้ทำการเปิด Bluetooth ได้เลยค่ะ จะมีตัวชื่อนะคะ เครื่องช่วยฟังชื่อว่า แซด ที คิว สามารถเชื่อมต่อได้เลยค่ะ หลังจากที่เชื่อมต่อนะคะ จะมีเสียงดังขึ้นมาว่า Bluetooth Connected ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังหรือว่าฟังเพลงนะคะ ก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ หากต้องการปรับระดับในเรื่องของเสียงนะคะ ก็สามารถปรับได้เลยค่ะ ถึง สี่ ระดับ เครื่องช่วยฟังแบบชาร์จ Bluedot รุ่น B H A ศูนย์ สาม BT เหมาะกับคนที่เริ่มมีอาการหูตึง ได้ยินแต่ไม่ชัดเจน หรือผู้ที่ประสาทหูยังทำงานอยู่แต่เสื่อมลงเล็กน้อยถึงปานกลาง โดยเครื่องช่วยฟังจะช่วยให้ได้ยินเสียงชัดขึ้นนั่นเองค่ะ อย่าปล่อยให้การได้ยินเป็นอุปสรรคในชีวิตประจำวันนะคะ เครื่องช่วยฟังแบบชาร์จ Bluedot รุ่น B H A ศูนย์ สาม BT รับประกันสินค้าถึง หนึ่ง ปี หากสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่ Bcosmo สาขาพระรามสอง และสาขารังสิต หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ